สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเก็บลูกมัน ใช่ไป กันดูแล้วยังมีลูกเล็กลูกอะไรก็จะเก็บอันนี้ โอเค ตรงนี้ ดูดิ ลูกอันนี้ โอ้ได้ขนาดนี้สีดำได้ไงนะ
ไหนนี่สีอะไรสีดำ
สีดำอ่ะหวาน
นี่ไงน้องตุ่นข้างบนนี่ไง
ไหน เออจริงด้วย เออนี่ไง แล้วก็ตรงนี้อีก นี่ไอ้ยาว ชึบอ๋อคุณน้องเก็บไป3 อันแล้วเหรอมันจะเก็บได้ไหม ดูดิ
เอาไปเอาทั้งใบเลยนะครับ
โอ้โห แล้วใครเก็บได้เยอะที่สุดก็ชนะ
2 3 4 5 6 7 8 9 10หลับเก็บไปเลย11 11
11แล้วน้องตุ่นนะครับ
1 2
ตุ่นแล้วไม่เก็บเหรอ
1 2 3 4 5 6 7 8
เฮ้ยหนูเก็บได้8หน่วยเยอะกว่าหนู
พี่โน้ตกี่ลูกนะ
11มั้ง
เหรอ
ให้ตัวหนูทำด้วย
โอเค
โอเคกินได้หมดแล้ว
ปิด
เบ็ด ขอกินกันเถอะ ผมกินอันนี้ก่อนนะ
ยิ้มโชว์ก่อน
กินได้
กินนะครับกินนะครับ
อืม